สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเพจสิพาไปเลาะ ภูหยวก ภูหยวกหน่วยนี้นะครับ เป็นภูที่ชาวบ้านหนองหว้าใส่หาอยู่หากิน เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ทางไปนี่ก็สิผ่านบ้านแยกบ้านโนนดินแดงเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านหนองหว้า ตรงไปเรื่อยๆนะครับที่เป็นถนนคอนกรีต จนถึง ภูหยวกเลย พอถึงแยก บ้านหนองหว้าทองแล้วเลี้ยวขวานะครับ ตรงไปเรื่อยๆ จากประมาณ สองร้อยเมตร แล้วก็สิมีทางแยกหน้าวัดเบี่ยงขวาขึ้นไปทางภูหยวก ตรงไปเรื่อยๆก็สิเห็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาสวนอ้อย ช่วงนี้ฝนตกดุนะครับ พอที่พื้นที่การดำนากะที่เก็บกักน้ำไว้ ไถไว้คาดไว้ แล้วก็หาหอยหาปู เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนฤดูฝนการทำนา ที่แอดเดินทางมาเบิงภูหน่วยนี้ก็คือ ชาวบ้านนะครับที่เพิ่นหาหน่อไม้ ซึ่งมาเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งถนอมอาหารส่งออกขายทั่วประเทศแต่ก่อน ภูเขียวมีโรงหน่อไม้นะครับกะ เพิ่นก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส่งออกทั่วประเทศแต่ปัจจุบันนี้ เพิ่นมาเฮ็ดหน่อไม้ซิ่ง แพ็คใส่ถุงส่งขายทั่วประเทศ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดสิพาไปเบิ่งการเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งไทบ้านหนองหว้าซึ่งเฮ็ดหลายที่สุด นะครับในอำเภอภูเขียว ขากลับฝนกะตกพอดีเลยแวะบ้านหมู่ที่เคยเรียนนำกันตั้งแต่สมัยปหนึ่งก็เลยแวะให้เพิ่นเพราะเพิ่นมีอาชีพชำแหละหมูและกะเจียวกากหมูขาย และกะเฮ็ดไส้กรอก ขายนำสูตรเด็ด สูตรบ้านๆนะครับ เพิ่นเห็นแอดมินเพจไปเพิ่นก็ลอง เจียว หรือว่าเฮ็ดกากหมูแบบบ้านๆให้เบิงก็ออกมาหน้าตาก็เป็นสีสันสวยงามนะครับ เป็นหนังติดมันนะครับ กินกับส้มตำแซ่บๆกะมีอีหยังกะสั่งได้ทางแอดนะครับ ไส้กรอกบ้านๆแคบหมูบ้านๆหนังติดมัน คลิปหน้านะครับ ติดตามการเฮ็ดหน่อไม้ซิ่ง